แมสใช่ไหมลูก
อืม
ต้องใส่แมสเนาะ
อืม
เวลาออกไปข้างนอกนี่ต้องใส่แมสใช่ไหม กันเชื้อโรคด้วยเนาะ กันอะไรได้ด้วยลูก กันอะไรได้ด้วย คนนี้เขาไม่ใส่ใช่ไหมลูก
นี่ไม่ใช่
เขาไม่ใส่
นี่ไม่ใช่จิ๊บ
เขาไม่ใส่
จิ๊บไม่ใช่
แล้วดีไหมลูก เขาไม่ใส่
ดี
ดีไหม
ดี
ดี <laughs> เอาดี เอาโอเค อร่อยไหม
หน่อย
อร่อย ขนมใครซื้อให้
ช่วยให้
ยายนุซื้อให้ใช่ไหม
อืม
ยายนุซื้อให้ โอ้ย อร่อยใหญ่เลย อร่อย คิดถึงยายนุไหมลูก
อืม
เอาบอกคิดถึงยายนุด้วย เฮ้ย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  เฮ้ย